สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำแอปหาเงินฟรีนะครับสามารถทำเงินอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับจากการที่เราดูวิดีโอแล้วก็จากการเล่นเกม แล้วก็จากการที่เรานั้นไปทำแบบสำรวจนั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่สนใจที่จะหาเงินนะครับผมนั้นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแบบฟรีๆไม่ต้องลงทุนนะครับก็ไปดูคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะโดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งแล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio กันด้วยนะครับวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันที่สามารถเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ iOS Android แล้วก็สามารถเล่นได้บนมือสามารถเล่นได้บนคอมพิวเตอร์นะครับก็วันนี้ผมก็ได้รับบิลการชำระเงินนะอยู่ที่ ห้า ดอลลาร์ด้วยกันนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งเป็นแอปอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ ในส่วนของแอปนี้นะครับผมนะก็เปิดเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าห้าหก นะครับแล้วก็อัปเดตเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกสี่ นะครับก็ถือว่าเปิดมาประมาณ แปด ปีแล้วนะครับก็มีชื่อว่าแอป Feature Point นะครับผมนะแอปนี้ก็คือเป็นการสร้างรายได้แล้วก็รับรางวัลบนโทรศัพท์นะครับด้วยการทำแบบสำรวจแล้วก็เล่นเกมแล้วก็ดูวิดีโอนั่นเองนะครับ อ่าก็มีหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของแอป Feature Point นะครับผมนะก็ให้ทำการติดตั้งแอปก่อนเนาะก่อนที่เราจะไปเล่นแอปนี้นะครับแล้วก็ผมจะมาสอนนะคร่าวๆเลยนะครับในส่วนของแอปนี้เนาะก็แอปนี้นะครับก็สามารถสร้างรายได้ด้วยการที่เรานะครับผมนะทำแบบสอบถามนะครับที่เน้นก็คือทำแบบสอบถามแล้วก็ดูวิดีโอแล้วก็จากการไปแนะนำเพื่อนนะครับอ่าใครที่เล่นแอปนี้อยู่นะครับผมนะก็สามารถที่จะเล่นแอปนี้กันต่อไปได้เลยนะครับเพราะว่าแอปนี้มันจ่ายเงินจริงนะครับแล้วก็จ่ายเงินมาตลอดนะประมาณ แปด ปีด้วยกันนั่นเองนะครับ อ่าของเพื่อนๆนะครับผมนะก็จะมี คะแนนนะครับอยู่ข้างบนซ้ายบนขวามือตรงนี้นะครับของผมก็มีอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด คะแนนนะครับในส่วนของแอป Feature Point นี้นะครับสามารถถอนเงินขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ประมาณ สามพัน คะแนนเท่านั้นเองนะครับก็ สามพัน คะแนนจะเท่ากับ ห้า ดอลลาร์ ยู เอส ดี นะครับแล้วก็ ถอนเงินสูงสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะหรือประมาณ ห้าร้อย ดอลลาร์นั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับผมนะในการถอนเงินก็คือว่าเราต้องใช้อีเมลนะก็คืออีเมลที่เป็นอีเมล paypal นั่นเองเนาะซึ่งผมแนะนำนะครับในการสมัครแอปนี้เราสามารถที่จะสมัครด้วยการใช้อีเมลแต่ว่าผมแนะนำให้เราใช้อีเมลที่เป็นอีเมล paypal เพื่อที่จะรับเงินนะครับเพราะว่า ทางระบบทางแอปเขากำหนดไว้อยู่แล้วนะครับว่าอีเมลที่เราสมัครนั้นก็คือต้องเป็นอีเมลเดียวกันกับอีเมล paypal นั่นเองนะครับ หรือถ้าใครไม่สะดวกในการที่จะถอนเงินผ่าน paypal นะครับก็สามารถที่จะถอนเงินเข้า Visa Card ของเราได้เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้คือก็แล้วแต่ บุคคลนะว่าจะถอนเงินผ่านอันนี้หรือเปล่าผ่าน Visa หรือเปล่า แต่ว่าเท่าที่ผมแนะนำที่สุดก็คือถอนเงินผ่าน paypal น่าจะดีที่สุดนะครับอ่าก็ ต่อมานะครับอ่าในส่วนของบิลเดี๋ยวผมจะเปิดบิลอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าบิลนี้ผมถอนเงินไปเมื่อคืนนั่นเองนะก็คือวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็เงินก็เข้ามาเลยนะก็ถือว่าเร็วมากเลยนะครับอ่าเข้ามาแค่ประมาณ หนึ่ง วันนะไม่ถึง หนึ่ง วันด้วยซ้ำไปนะครับ ก็เงินเข้ามา อันนี้คือเป็นบิลจริงนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ชื่อของผมนะครับโอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูนะในส่วนของการถอนในส่วนของวิธีการสร้างรายได้หรือจะหาเงินจากแอปนี้นะครับ ก็วิธีแรกก็คือเป็นการทำแบบสำรวจนะครับ ก็คือมาที่เมนูของ Survey ตรงนี้เลยนะ ก็จะมี Profess นะครับ แล้วก็ Your Survey แล้วก็ สิบห้า นาที Hot อันนี้คือเป็น Hot ที่สุดนะที่ที่มันเขียน สิบห้า นาที แล้วก็มีเปลวไฟ Hot ตรงนี้ อันนี้คือผมแนะนำเลยนะ ถ้าเราจะมาทำแบบสำรวจก็คือมาทำสองอันนี้เลยนะครับ ต่อมาก็คือนะครับวิธีการที่เราจะสร้างรายได้จากการที่เราไปเล่นเกมนะ ก็จะมี Play and Earn เราลองกดเข้าไปนะครับ ในส่วนของ Play and Earn นะก็คือเป็นการเล่นเกมนั่นเองนะครับ ก็จะมีเกมที่เขาแนะนำให้เราไปเล่นนะ อย่างเช่นเกมนี้นะที่เขาแนะนำก็คือ Game of King of Avalon Dragon War นะ เราก็ไปเล่นเกมนี้นะครับ หนึ่ง นาทีเราก็จะได้รับคะแนนอยู่ที่ แปด คะแนนด้วยกันนะครับ อ่า อันนี้คือเกมเนาะ ซึ่งเกมแต่ละคนแต่ละแอปนะครับ มันไม่เหมือนกันนะ บางคนเปิดมาเจอเกมอื่นนะ แต่ของผมก็คือที่เขาแนะนำก็คือเป็นเกมนี้นั่นเองนะครับ ในส่วนของ survey เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดคร่าวๆนะ ในส่วนของ survey สิบห้า นาทีนะครับ มันเป็นยังไงเนาะ แต่ว่าผมจะไม่ทำก็แล้วกัน อ่า มันต้องไปเปิดในส่วนของเบราว์เซอร์ของ Google Chrome นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมขอไม่เปิดแล้วกันเนาะ เพราะว่าถ้าเปิดแล้วคือมันจะจับเวลานะครับ มันจะทำให้เสียนะ เสียคุณสมบัติของผมนั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมาคือจากการที่เราดูวิดีโอนะ ก็อันนี้เลยทุกคนนะ watch video นะ ถ้าเราไปดูวิดีโอเราจะได้รับเป็นเหรียญนะครับ ก็คือเป็นเหรียญโทเค็นหนึ่ง หนึ่งเหรียญด้วยกันเนาะหนึ่งวิดีโอจะได้รับไปหนึ่งเหรียญด้วยกันนะ ซึ่งเหรียญที่เราได้รับมาเราก็ไปเล่นในส่วนของเมนู win ตรงนี้นะครับ เมนู win ตรงนี้ก็จะมีนะครับในส่วนของการไปลุ้นนะรับเงินตรงนี้นะ มันจะมี Bid Money นะ ก็เป็นเราต้องดูวิดีโอก่อนถึงจะมีเหรียญของผมยังไม่มีเหรียญนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ ก็เป็น Fast Car นะครับ มันจะมีเงินที่เป็น paypal ด้วยให้เรานะครับในส่วนนี้เนาะ อ่า โอเคครับผมนะ ในส่วนของ อ่า reward นะครับก็คือเป็นเมนูของการถอนเงินที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เมนูแชร์นะก็คือเป็นเมนูของการแนะนำเพื่อนนะครับ เราสามารถที่จะไปโพสต์แนะนำเพื่อนนะครับไปทาง Instagram ก็ได้เหมือนกัน หรือจะไปแชร์เป็นวิดีโอเหมือนที่ผมทำเป็น YouTube ก็ได้เช่นกันนะครับ อ่าตรงนี้นะครับผมนะการค่าแนะนำนะครับก็จะมีประมาณนี้ you are earning ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ of your referral นะครับ point นั่นเองนะเราจะได้รับไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะจากการที่เราแนะนำเพื่อนนะครับอ่าก็อันนี้คือเป็นเมนูที่ดีมากเลยนะครับผมนะถ้าแอปไหนมีเมนูถอนเอ้ยถ้าแอปไหนมีเมนูการแนะนำเพื่อน ผมแนะนำให้เราเล่นแอปนั้นแล้วก็ไปแนะนำเพื่อนด้วยเพราะว่าเราจะได้รับรายได้เยอะมากเลยทุกคนจากเมนูนี้นะครับ โอเคครับผมนะก็อันนี้คือเป็นคร่าวๆในส่วนของการที่เราจะหาเงินจากแอปที่มีชื่อว่า Feature Point นั่นเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นในส่วนของเมนู Win ให้ดูนะครับผมเผื่อใครที่ยังไม่เข้าใจในส่วนของเมนูนี้นะครับ เราสามารถที่จะเล่นได้นะผมตอนนี้ผมก็ไปดูวิดีโอเมื่อกี้นะครับหนึ่งวิดีโอด้วยกันนะครับ แล้วก็ได้รับ เหรียญที่เป็นสีเหลืองตรงนี้นะผมนะ Feature Point หนึ่งโทเค็นนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะมานำมาแลกตรงนี้ได้นะครับหรือมาลุ้นตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับอ่าหนึ่งหนึ่งโทเค็นนะครับเราสามารถที่จะลุ้นได้นะวันพฤหัสอันนี้ก็คือวันพฤหัสไอ้ไม่ใช่พฤหัสดีวันศุกร์นะห้าดอลลาร์ด้วยกันนะครับ ซึ่งตอนนี้มีคน ที่มาลุ้นอยู่ที่ประมาณ สี่พันสองร้อยยี่สิบแปด คนนะครับ ก็เหลือเวลาอีกประมาณ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะเดี๋ยวผมจะลองกดนะ Enter Now นะผมนะ แล้วก็ตอนนี้ผมก็ต้องรอนะประมาณหนึ่งชั่วเอ่อยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะ แล้วก็มาลุ้นกันว่าผมจะได้รับอยู่ที่ ห้า ดอลลาร์หรือเปล่านะครับ แล้วก็ในส่วนของ Instant Win นะ ก็คือเป็นการที่เรานั้นลุ้นหาโทเค็นนั่นเองนะ โทเค็นก็มาจากการที่เราไปดูวิดีโอเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ จากการจากการที่เรานั้นนะครับมาที่คำว่า Sugar Rush นะครับตรงนี้นะก็คือเป็นการเล่นฟรีนะครับ เราก็กดเข้าไปเนาะ ซึ่งตรงนี้คือเราก็เป็นการ ขีดนะตรงนี้นะเขาเรียกว่าอะไรเป็นการ ถูๆนะ แล้วก็เปิดนะให้มันได้รับ ได้รับ รูปภาพนะที่มันเหมือนกันข้างล่างนี้มันจะมีอะไรบ้างที่เป็นสีส้ม ถ้าเหมือนกันสีส้มสามอันเราจะได้รับหนึ่งโทเค็นก็คือหนึ่งเหรียญเนาะ ถ้าเป็นลูกอมที่เป็นสีม่วงเราก็จะได้รับเป็นสองเหรียญด้วยกันนะ ถ้าเป็นอันนี้นะครับผมนะโดนัทก็เป็นห้าเหรียญแล้วก็สูงสุดก็คือ สองพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญด้วยกันเนาะ ซึ่งเราก็นำเหรียญที่เราได้รับมาแล้วก็ไปลุ้นรับรางวัลเมื่อกี้นั่นเองนะครับ ที่เป็นห้าดอลลาร์เมื่อกี้นะครับผม อันนี้ก็ไม่ได้อะไรผมก็กด play ต่อเนื่องเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ เล่นก่อนเลยนะ อันนี้ก็ได้รับเป็นสีเขียวทุกคน ผมก็ได้ไปสิบโทเค็นนะครับ แล้วก็ผมก็จะนำโทเค็นนี้นะครับไปทำอะไรนะ ผมก็กดย้อนกลับนะ แล้วก็นำโทเค็นนี้ไปที่ Contest ตรงนี้เมื่อกี้ แล้วก็สามารถที่จะมาลุ้นอันนี้คืออ่า February อันนี้ผมไม่แน่ใจมันคืออะไรนะ มันคือเดือนหรือเปล่านะ ได้เป็นของเดือนธันวา เดือนกุมภาพันธ์นะ เราสามารถที่จะเล่นได้โดยการที่เราใส่เหรียญนะ ครั้งละสองเหรียญด้วยกันนะ ผมกดไปนะ แล้วก็ผมมีอีกประมาณแปดเหรียญ ผมก็กดไปอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็กดไปอีกนะ ส่วนของวันศุกร์ผมก็ขอเล่นอีกประมาณห้าอันนะครับ อ่าแล้วก็เราก็มาลุ้นโชคนะอ่าเหมือนอันนี้ได้เป็นเดือนธันวาเดือนกุมภาพันธ์แหละเพราะว่าเหลือประมาณ สอง วันด้วยกันนะสอง day ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ ในส่วนของ Preview Winner ก็คือว่าก็คือว่าคนที่ชนะเลิศนั่นเองนะ ก็คืออันนี้ทุกคนเห็นไหมของวันพฤหัสที่ผ่านมาก็คนนี้ได้รับไปอยู่ที่ ห้า ดอลลาร์ทุกคนเห็นไหม แล้วก็ วันพุธก็ ห้า ดอลลาร์นะครับ แล้วก็วันอังคารก็ ห้า ดอลลาร์เนาะ อันนี้คือเขาแจกเงินรายวันเลยทุกคนเนาะ แค่เรานั้นไปหาเหรียญนั่นเองนะ จากการดูวิดีโอหรือจากการที่เราไปลุ้นนะ ในส่วนของอ่าเปิดนะ เปิดอันนี้ทุกคนนะอ่าเราก็รับเหรียญตรงนั้นไปอ่าลุ้นรับรางวัลตรงนี้เลยนะครับอ่าอันนี้คือในส่วนของการหาเงินจากเมนูของวินนั่นเองนะครับ โอเคครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็สำหรับใครที่สนใจในส่วนของแอป Feature Point ถ้าผมนะเล่นฟรีจ่ายเงินจริงนะก็ไปเล่นกันได้เลยนะครับอย่าลืมนะอย่าลืมทุกคนนะมาเล่นในส่วนของเมนูวินนี้วินนี้อันวินอันนี้ด้วยนะเพราะว่าหลายคนไม่ได้เล่นเมนูนี้นะครับโอเคก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับ